แล้วก็ได้มีโอกาสได้ได้ทันนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้รับทราบข้อมูลอย่างเช่น ท่านอาเซียนสง่ากุลกอบเกียรตินะครับอ่าอย่างลูกศิษย์ที่ผมสนิทนะฮะท่านก็จะเรียกอาเซียงนะครับ แต่ผมก็ขออนุญาตเรียกเป็นอาเซียนสง่าด้วยนะครับ อาเซียงสง่าด้วยนะครับ ท่านก็ผมก็มีโอกาสได้เจอ ท่านหนึ่งครั้งตอนที่กลับมาจากเมืองนอกนะครับ ก็ได้รับความเมตตากรุณาจากอาอึ้มเสี่ยมลังนะครับอาอึ้มสุนีนะครับ เกียรติโย เกียรติอาสวะเกียรติโยธินนะครับกับอาแปะสมเกียรตินะครับอาสวะเกียรติโยธินนะครับ ที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ของเพื่อนสนิทสัญชัยนะครับ ก็ได้มีโอกาสให้ผมกับคุณแม่ร่วมอ่ามาพอดีที่ทาง อ่าที่บ้านของท่านอาเซียนที่อยู่แถวปิ่นเกล้านะครับ ก็มีจัดงานนะครับ ท่านก็ชวนผมกับคุณแม่มาร่วมงานด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้กราบขอพรท่านอาเซียนสง่ากุลกอบเกียรติ ก็ย้อนกลับไปตั้งแต่ผมกลับมาก็ประมาณอายุ ยี่สิบ กว่านะครับ ตอนตอนนี้จะ ห้าสิบ ก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับนะครับ ก็ได้ได้ทันแล้วก็ได้รับประสบการณ์ในบางช่วงกับท่านอาเซียนสง่ากุลกอบเกียรตินะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสเดินทางมาที่วิหารเซียนนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้ได้ได้พบกับอาอีเต๋านะครับ ท่าน จินตนากุลกอบเกียรตินะครับ ท่านเป็น ลูก บุตรีนะครับ ลูกสาวคนโตของท่านอาเซียนนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้ได้คุยกับอาอีนะครับอาอีแต๋วนะครับ ท่านใจดีมากๆเลยนะครับ ก็ได้รับรู้ความได้ท่านก็ช่วย ให้ข้อมูลให้อะไรต่างๆนะครับ ต้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับ ที่วิหารเซียนนะครับ